จะพูดถึงไม่มีการเลือกตั้งนะฮะแต่ว่ามีบ้านของชาวบ้านเนี่ยทรุดนะฮะทรุดไปทั้งหมดเนี่ย3หลังนะครับบ้านที่ทรุดเนี่ยเป็น
ดินทรุด ครับ
บ้านที่อยู่ในเขตพื้นที่ตำบลบางจักนะครับในเขตอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองนะฮะ
ครับ ครับ
บ้านที่ทรุดเนี่ยเป็นบ้านของคุณ อารมณ์เจริญฉ่ำนะครับบ้านของคุณ
ฝันตา
ฝันตาเจริญฉ่ำบ้านของคุณสมภพเจริญฉ่ำนะครับ 3 หลังนะฮะ
ครับ สามหลัง ครับ
ทรุดลงไป จริงๆก็ค่อยๆทรุดตั้งแต่ก่อนปีใหม่นะครับแล้วก็มาเมื่อวานนี้ทรุดลงอย่างเห็นได้ชัด
อืม ครับ
แล้วก็บ้านเนี่ยค่อยๆพังลง
อย่างบ้านของคุณฝันตาเจริญฉ่ำผู้คนที่ยืนมองบ้านตัวเองทรุดนี่แหละฮะก็บอกว่าหลังบ้านเนี่ยได้ยุบตัวลงไปแล้วก็แยกตัวออกจากกันบริเวณห้องน้ำแล้วก็ห้องครัวนะครับจนเข้าไปในบ้านไม่ได้อย่างบ้านของคุณสมภพเนี่ยก็บอกว่าเป็นบ้านชั้นเดียวนะครับยกสูงบริเวณใต้ถุนบ้านนี่ก็มีรอยแตกแยกออกจากกันประมาณ4นิ้วนะครับเป็นทางยาวนะฮะอันนี้ก็สร้างความเดือดร้อนอย่างมากเลย
ครับ ครับ ฮะ ครับ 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 ครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับได้เช็คไปที่คุณชวลิตวิเศษสิทธิกุลนะครับนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบางจักนะฮะนายกเทศมนตรีกำลังเดินไปสำรวจตรวจสอบบ้าน3หลังที่ได้รับผลกระทบนะฮะเรื่องบ้านทรุดนี่นะฮะเพื่อที่จะให้การช่วยเหลือว่าจะช่วยยังไงนะฮะเดี๋ยวเราจะไปคุยกับนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบางจักนะครับคุณชวลิต
นะฮะ ครับ ครับ สำรวจ ครับ ครับคุณ ชวลิตวิเศษ
วิเศษสิทธิกุลนะฮะสวัสดีครับท่านนายกครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ตอนนี้ไปตรวจสอบแล้วจะช่วยเหลือชาวบ้านทั้ง3หลังยังไงฮะ
คือจุดนี้นะครับเคยเกิดเหตุมาครั้งหนึ่งแล้วเมื่อปีพ.ศ. 2552 นะฮะ
ครับครับ
อ๋อครับ
เขาก็เกิดเหตุชายตลิ่งที่ว่าแผ่นดินแยกนะฮะตอนนั้นก็ออกข่าวทางโทรทัศน์หลายหลายรายการเลยนะครับ
อืม
ครับ
ครับ
และทีนี้ ผมเพิ่งทราบเมื่อเช้านี้เนื่องจากเมื่อวานผมไปประชุมที่กรุงเทพและกลับมาเด็กก็ทำรายงานให้ทราบ
ครับครับ ครับ
อ๋อครับครับ
เมื่อทราบแล้วผมก็มอบให้ทางเจ้าหน้าที่ ฝ่ายกองช่าง ครับผู้อำนวยการกองช่างกับช่างไปดูแล้วก็ในขณะเดียวกันให้ฝ่ายบรรเทาสาธารณภัยของเทศบาลและ
อืม
งานประชาสัมพันธ์ไปบันทึกภาพนะเก็บข้อเท็จจริงทั้งหมดนะครับ
อืม
บ้านคุณอารมณ์เจริญจำนั้นเมื่อคราวที่แล้วเราก็ช่วยไปนะครับนะกลุ่มนั้นนะคราวที่แล้วเราช่วยไปบ้านละ
ครับ ฮะ
20,000 30,000 บาททุกหลังนะ
อืมครับ
คราวที่แล้วเราก็หมดเงินในการช่วยเหลือไปประมาณแสนกว่า
ครับ
ครับครับ
แล้วก็เป็นหน่วยงานหน่วยเดียวที่ช่วยเหลือเพราะอยู่ในเขตของเรานะครับ
ครับ
ครับ
ทีนี้
แล้วล่าสุดนี่แหละครับมีการช่วยยังไงบ้างครับ
ล่าสุดนี่เราก็ ให้กองช่างไปสำรวจ ข้อมูลมาทั้งหมดนะและความเป็นจริงเดี๋ยวผมจะเข้าไปในช่วงบ่ายเนื่องจาก
ครับครับ
ครับ
ตอนเช้าผมติดภารกิจแจกเงินผู้สูงอายุที่เทศบาลอยู่
ครับ
อ๋อครับ
ครับจริงๆ
ซึ่งนัดไว้ก่อนหน้านะฮะ
ครับเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยสาเหตุครับ
เดี๋ยวบ่ายผมจะไปเนี่ยก็จะไปลักษณะนี้ครับก็จะไปดูว่าเสียหายเท่าไหร่เราจะช่วยเหลือเขาได้
ครับ
ครับ
เท่าไหร่
ครับสาเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคืออะไรครับ
ถ้า
สาเหตุเป็นอย่างนี้นะครับผมว่าก็คงจะจากเรื่องเดิมเมื่อปี
ครับ
อืมอืม
2552 ในช่วงนั้นมีการขุดลอกแม่น้ำน้อย
อืม
ครับ
ครับครับ
นะแล้วก็
อืม
เคยมีดินแยกแล้วเกิด เมื่อขุดลอกแม่น้ำ 5-6 เดือนก่อนล่วงหน้าแล้วพอประมาณสักเดือนมีนา 2552 เนี่ย
ครับ
อืม
ก็เกิดปัญหาดินสไลด์ลงแล้วแยกบ้านก็ลงบ้านชุดนี้แหละครับก็ลงไปหมด
ครับ
ครับ
อืมหมายถึงร่องน้ำมันลึกลงใช่ไหมฮะลึกลงไปแล้วก็มันดึงตลิ่งไป
นะ ครับบางคนก็รู้เท่าไม่ถึงการครับ
อ๋อครับ
ครับ
รู้เท่าไม่ถึงการคือขุดให้ถึง
อืม
เสาตัวเองเลย
อ๋อครับ
อืม
ใช่ไหมฮะมันก็ไปตอนนั้นก็กรมทรัพยากรธรณีก็ส่งเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญมาเลยนะ
อืม อืม
ผมจำชื่อแกไม่ได้แต่จำได้ว่านามสกุล เดี๋ยว
ครับ
เป็นผู้เชี่ยวชาญเลยครับตอน
ครับ
อ่าฮะ
ที่อุตรดิตถ์แกก็ไปนะฮะ
อ๋อฮะฮะฮะ
ครับครับ
นะ
อืม
แล้วปรากฏว่าแกก็มาดูแล้วก็ทำบันทึกทำอะไรไปทั้งหมดแต่เทศบาลน่ะเราไม่มีนายช่างผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้แต่ว่าจากการสันนิษฐานเนี่ยเราสันนิษฐานได้ว่า
อืม
ก็เกิดจากการขุดลอกแม่น้ำน้อยซึ่งเป็นเจตนาดีของกรมชลประทานกระทรวงเกษตรนะครับ
อืม
ครับครับ
ครับ
แต่ว่ามีบางคนเนี่ยก็เกิดไปจ้างไอ้รถขุดที่ลงโป๊ะ
อืม
อืม
ให้ลอกหน้าบ้านตัวเอง
ฮะ อ๋อลอกเพิ่มนะฮะทำเป็นทำเหมือนกับเป็นท่าเรือให้เรือเข้ามาจอดได้ใกล้
ให้ลอกเพิ่มแล้ว จ้างเขา 2,000 3,000 แล้วครับแล้วก็ขุดไปขุดมาไปขุดเอาดินที่ฐานของเสาบ้านตัวเอง
ครับปรากฏว่าดินได้ไหลลงไปด้วยใช่ไหมฮะทำให้
ๆอ่ะครับ อืมอืม
ใช่ครับใช่ครับ
บ้านทรุดลงไปใช่ไหมครับ
แต่ยังไงก็แล้วแต่ก็ทางเทศบาลก็ต้องเข้าไปช่วยเหลือใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ ครับแล้วพอมาหลังจาก6 เดือนที่ขุดลอกเสร็จใช่ไหมฮะ
ฮะครับ
ก็เกิดมาน้ำปีนั้นน้ำน้อยมากเลยแม่น้ำแทบจะเดินข้าม
อืมฮะ
อืม
แม่น้ำได้เลย
ครับครับ
ครับ
มันก็เหมือนกับท่านลองคิดถึงหัวละแหงสิครับ
อืมฮึอืมฮึ
ไอ้หัวละแหงที่ทุ่งนาเป็นหัวละแหงก็คือ
ฮะ
ไม่มีน้ำถูกไหมมันถึงแตกละแหง
อ๋อฮะฮะ
อืมครับ
อันนี้ก็เช่นเดียวกันพอปีนั้นแล้งหน่อยใช่ไหมฮะ
ครับ
น้ำแม่น้ำน้อยเนี่ยแทบจะเดินข้ามได้เนี่ย
อืมฮึ
โดนหมดครับศูนย์สภากาชาดไทยของผมซึ่งเป็นของสมเด็จพระเทพเนี่ย
อืม ครับ
ก็ต้นไม้ลงมา ต้นใหญ่ๆลงตั้งหลายต้นเรา
อืม
ทำสะพานเพื่อให้ชาวบ้านตามหมู่บ้านต่างๆซึ่งอยู่ริมน้ำก็พังทรุดหมดเลย
ครับครับ
อืมอืมอืม
เพราะชาวบ้านเราไม่เข้าใจก็ไปขอให้ขุดลอกให้เต็มที่
ฮะฮะ
ครับ
อ๋อแต่ว่ายังไงก็แต่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้วทางเทศบาลก็ต้องไปช่วยเต็มที่ใช่ไหมฮะ
ผมต้องช่วยเต็มที่ครับเพราะหนึ่ง
ครับครับ
มันเป็นหน้าที่ของเราอยู่แล้วครับ
อืมอืมอืม
ครับครับ
และสอง
ครับครับ
เกิดในพื้นที่ของเราเป็นหน้าที่ของเราเกิดในพื้นที่ของเราสาม
อืมฮึ ครับ
เขาเป็นประชาชนของเราซึ่งเราต้องดูแลส่วนมากหรือน้อย
อืม
ครับ
นั่นอีกประเด็นหนึ่ง
ครับ
ครับผมครับครับอ่ะ
ครับครับเอาละครับขอบคุณครับนายกครับ
เบื้องต้นครับ
ครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณ
ครับสวัสดีครับ
นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบางจักนะฮะคุณชวลิตครับ
ท่านนายกนะครับ ครับท่านชวลิตวิเศษสิทธิกุลนะฮะ
อืมนะฮะนี่
ครับ
เรื่องของ การช่วยเหลือชาวบ้านนะฮะก็ว่ากันไปนะครับ
ครับ คุณเฉลียวเคยได้ยินคำว่าขยะแลกไข่ไหมฮะ
ครับ อืม มี ก็ขยะแลกไข่ก็ทำกันอยู่ไง
ครับแต่นี่
ขยะแลกไข่นะฮะ
พิเศษหน่อยครับที่
ครับ
ระยองนะฮะ
ที่จังหวัดระยองนะครับอันนี้เป็นเทศบาลตำบลบ้านเพนะจังหวัดระยอง
ก็มีการ ครับเขาเรียกว่าเป็น ถุงพลาสติกแลกทองคำ
ครับ ไปแลกเป็นทอง
เรียกเป็นทองคำเลยทีเดียวนะฮะ
เป็นแลกเป็นทองนะฮะ
ครับ
อันนี้เขาฉลาดนะครับเท่าที่ดูผู้นำเขาใช้ได้นะฮะผู้นำเขาก็คือคุณไพรัตน์อรุณเวชเศรษฐ์นะฮะ
ครับครับ ครับครับ
นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบ้านเพนะฮะก็ทำโครงการเนี่ยให้ประชาชนเอาพลาสติกเนี่ยนะฮะเอาพลาสติกเนี่ยมาแลกเป็นทอง
ครับ
แลกตู้เย็นแลก พัดลมแลกรถจักรยานยนต์นะฮะ
เขาบอกว่าพลาสติกกิโลหนึ่งที่แยกมาได้เนี่ยก็จะได้2คูปอง
ครับ
แล้วคูปองนั้นสามารถเป็น
นะฮะ ครับ
ชิงโชคเป็นสร้อยทองทองคำนะครับก็ลุ้นทั้งท้ายปีแล้วก็
ครับ เขามี
ทุกเดือนด้วย
3ขั้นตอน
ครับ
ขั้นตอนที่1ขั้นตอนที่2ขั้นตอนที่3 สิ้นปีมาจับฉลากทองคำอีก 20เส้นนะฮะโอ้โห
ครับ โอ้
นะ
<laughs> ครับ
นี่ฮะเห็นไหมคนเนี่ยขนพลาสติก
ครับ
มาแลกเป็นคูปองไป
ครับครับครับ
เยอะเลยนะฮะเพื่อที่จะรอชิงโชคนะฮะ
ถือว่านำเป็นวิกฤตเป็นโอกาสเลยทีเดียวนะฮะ
นะฮะเอาเล่าให้ฟังสั้นๆกันแล้วกันนะครับ
ครับครับ
เอาจากเรื่องของ ขยะไปแลกทองนะครับเราไปที่สงขลาหน่อยกันแล้วกันนะฮะ
สงขลาเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในวันอาทิตย์นี้นะฮะ
สงขลาวันอาทิตย์นี้จะเลือกตั้งนะครับชิงตำแหน่งนายกเทศมนตรี
ครับ
เทศบาลนครสงขลานะครับอย่าลืมนะฮะประชาชนที่อยู่ในเขตเทศบาลนครสงขลาไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะฮะ
ครับ ครับ
มีผู้สมัครทั้งหมดเนี่ย4 คนนะครับ4 คนก็คือคนแรกคุณสมศักดิ์ตันติเสรณีนะครับเขาเรียกกันว่ารองบ่าวนี่นะฮะ
ในวันที่ 4คนครับ ครับครับ ฮะ
แล้วก็อีกคนหนึ่งนะฮะก็มีคุณ มีผู้สมัครอีกคนหนึ่งเนี่ยก็หมายเลข 2ครับ
หมายเลข2นะครับทีมสงขลาใหม่คุณสมศักดิ์ตันติเสรณี
คุณสมศักดิ์ตันติเสรณีรองบ่าวนะครับคนแรกก็คือคุณจรัญบิลพัฒน์นะฮะ
หรือว่ารองบ่าวนะฮะ ครับครับ ครับ
คนที่3เนี่ยว่าที่ร้อยตรีประสิทธิ์บัวงามนะฮะคนที่4เนี่ยคุณจารึกตันติเสรณีนะฮะทั้งหมด4คนลงสมัครรับเลือกตั้ง
ครับ ครับ เท่าที่ดูเนี่ยรู้สึกว่าจะมีตันติเสรณีนี้2คน
2คนนะครับ
อันนี้เขาเรียกว่าศึกชิงสายเลือดหรือเปล่าครับคุณเฉลียว
ไม่รู้สึกชิงไม่รู้ว่าศึกสายเลือดหรือว่าเป็น ตัวสำรองเผื่อว่าคนใดคนหนึ่งเนี่ยเจอใบแดงก็อาจจะส่งอีกคนหนึ่งมาลงสมัครรับเลือกตั้งแทนอันนี้ก็
อืม ครับครับ ครับเขาบอกว่าหมายเลข1กับหมายเลข2นี้ถูกมองว่าเป็นคู่
ครับ
ชกที่สูสีกันเลยทีเดียว
ฮะ ครับ
นะ
ก็ อย่างหมายเลขหนึ่งเนี่ยนะครับหมายเลขหนึ่งจริงๆก็คือคนที่เคยอยู่ในทีมเดียวกันกับคุณพีระตันติเสรณีเป็นรองนายกเทศมนตรีแต่ว่าคราวนี้เนี่ยก็มาลงแข่งนะ
ครับ อืมครับ ครับ ฮะ
คุณจรัญบิลพัฒน์นะครับแน่นอนที่สุดว่าคนจับตามองอยู่2คนคุณจรัญบิลพัฒน์กับคุณสมศักดิ์ตันติเสรณีนะฮะ
ครับจริงๆเขาบอกว่า กับคุณสมศักดิ์ตันติสรณีครับเขาบอกว่าคุณ จรัญเนี่ยเขาบอกว่ามีแผนที่จะลงตั้งแต่
ครับ
ดำรงตำแหน่งอยู่แล้ว
ครับ
นะฮะก็วางแผนเอาไว้นะครับว่าจะลงเลือกนายกอบจเนี่ยนะจริงๆมันตรงนี้มันนำเรื่องไปสู่
นะฮะ ครับ ครับ
<laughs> ของ การเสียชีวิตของคุณพีระหรือเปล่าฮะ
ก็เสียชีวิตไปแล้วไม่เกี่ยวแล้วเนี่
ไม่เกี่ยวใช่ไหม
ยไม่เกี่ยวนะฮะนี่ผู้สมัครทั้งหมด4คนนะฮะ
ครับ ครับ
อยากจะเชิญชวนประชาชนชาวสงขลานะครับออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับเป็นการชี้ชะตาทิศทางของเมืองสงขลาว่าในอนาคตจะเดินไปในทิศทางไหนด้วยนะฮะ
ครับ
ครับจากเรื่องของการเลือกตั้งนะครับจากเรื่องของการเลือกตั้งเราไปที่
ครับ
จังหวัดกาญจนบุรีหน่อยก็แล้วกันนะครับเนี่ยจังหวัดกาญจนบุรีนักข่าวก็ทยอยทำเรื่องออกมาเรื่อยๆนะฮะแล้วก็แหมเขาทำมาแล้วถ้าเราไม่มานำเสนอมันก็จะยังไงอยู่เหมือนกันนะฮะ
ครับ ครับ อืมฮะฮะ
ล่าสุดนะครับทางทีมข่าวของเราเนี่ยนะครับได้ไปในช่วงปีใหม่พอดีนะฮะ
ครับ จริงๆเราเคยเห็นแต่นักข่าวอยู่หน้ากล้องนะครับคุณเฉลียวทีนี้เราก็ไปดูช่างภาพอยู่หน้ากล้องบ้างนะฮะ
ครับ อันนี้คราวนี้ช่างภาพก็จะอยู่หน้ากล้องนี่นะฮะ
ครับ ครับ
ดูว่า เขาจะทำหน้าที่อย่างไรนะครับในการที่ติดตามเจ้าหน้าที่ป่าไม้ไปนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็ไป ดูว่ากระบวนการในการจับมอดไม้เป็นอย่างไรนะครับ
มอดไม้ก็คือขบวนการค้าไม้
เอาไปตามดูเบื้องหลังของการทำข่าวชิ้นนี้นะครับแล้วเราสองคนก็ลาไปก่อนนะสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
การรายงานข่าวชิ้นนี้อยากจะพาท่านผู้ชมไปดูเบื้องหลังการทำงานของช่างภาพ พร้อมกับการตรวจยึดไม้ของเจ้าหน้าที่ หลังจากมอดไม้ได้บุกเข้าทำลายบนยอดเขาวายอค่ะ
ถือว่าเป็นการทำงานสุดยอดแห่งปี 2555 ครับท่านผู้ชมครับ อยากจะนำภาพนี้ไปให้ท่านผู้ชมได้ชมกันครับ คือภาพการจับไม้ที่มอดไม้มาตัดไว้ที่ยอดเขา แห่งนี้ครับ ครับเดี๋ยวพยายามไปให้ถึงนะครับ เป็นกำลังใจด้วยแล้วกัน ครับนี่ก็คือ เพื่อนช่างภาพอีกท่านหนึ่งซึ่งมาจากสท11ครับคุณสนนะครับเป็นไงบ้างครับ
โอ้สุดยอดครับพี่
สุดยอดยังไม่สุดเลยครับยอด
ครับเหนื่อยมากเลยครับพี่
โอเคเราจะเดินต่อไปครับไปนึก เฮ้ย อุ้ย จะถึงไหมนี่เรา
แกนโลกมันเอียง เอียงพิงหน้าผา
ขอครู่เดียวครู่เดียวครับ โอ้ย เหมือนการจัดฉากครับท่านผู้ชมครับ แต่ว่าอยากให้ขึ้นมาดูจริงๆจังเลย สุดยอด คุ้มครับการทำงานตลอดปี 2555 ครับคุ้มจริง ช่วงนี้เป็นช่วงอันตรายขณะที่จะขึ้นถึงพื้นที่ครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่าเจ้าที่กำลัง เคลื่อนไม้ลงมาเพื่อให้ถึงข้างล่างได้เร็วที่สุดครับ ค่อยได้หายเหนื่อยครับตอนนี้มาถึงสถานที่จริงแล้วครับท่านผู้ชมครับ
อันนั้นไม่เอาอันนั้นไม่เอาอันนั้นทิ้งไปหักแล้วไม่เอา แบกไปนั้น แต่ฝั่งโน้นมีฝั่งโน้นมี เดี๋ยวจะไม่ท่อน
หลังจากการลาดตระเวนร่วมของเจ้าหน้าที่ก็ได้พบกับไม้แปรรูปและท่อนไม้ขนาดใหญ่จำนวนมาก
หลายหน่วยนะครับในของป่าไม้ของทหารของฝ่ายปกครองนะครับ3-4 ส่วนขึ้นมาลาดตระเวนแล้วก็มีการพบไม้โดนตัดฟันนะครับในพื้นที่เป็นจำนวนมากนะครับ
ขณะที่เจ้าหน้าที่ป่าไม้มั่นใจว่าจะสามารถสืบหาตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษให้ได้
ทางเจ้าหน้าที่ป่าไม้กับเจ้าหน้าที่ที่จับกุมเนี่ย จะพยายามสืบเสาะพยานหลักฐานที่จะนำไปสู่จับกุมหาตัวการได้
การตรวจยึดไม้ครั้งนี้ได้ไม้แปรรูปร่วม100 แผ่นมีไม้ท่อนขนาดใหญ่อีก 4-5 ต้นมูลค่ากว่าล้านบาท จตุรพรสุขอินถ่ายภาพ ธารินีแพทย์เมืองจันทร์รายงาน
เลยมาได้
อ๋อเข็ม